เอาละวันนี้เรามาเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะกันนิดหน่อยนะฮะ นะ มากันเลยดีกว่าเนาะเราจะได้แบบ เฮ้ยร่างกายมันจะ fresh ร่างกายจะ fresh หน่อยนะครับ พูดกันก่อนพูดกันก่อนนะทุกคนฟังก่อนนะทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งโต้เถียงอะไรกันทั้งสิ้นคือเพิ่งกลับมาเล่น เพราะฉะนั้นอย่าว่ากันนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอเคครับมาแล้วครับ <laughs> โอ้โห เปิดด้วยด่านนี้เลยเหรอ อุ้ยหวัดดีเพื่อนญาติเอาละ ก่อนอื่น ก่อนอื่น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  ก่อนอื่นก่อนอื่น เอาตั้งแต่ต้นเลย เห็นนะ โอเค อุ้ย รถไฟเหาะก็มา อุ้ย เอาเราอยู่ใกล้ใกล้เขาเหรอเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาละเออ Hey dude calm down มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่ ยังยัง ตอนเนี้ย เมาส์เมาส์เมาส์ที่ไม่ค่อยได้ใช้เริ่มมีประโยชน์ ตกใจเลยครับ โอ้แตกโอ้กระตุกกระตุกเว้ยกระตุกเว้ยเฮ้ย โอเค ยังอยู่นะโอ้ไปแล้วเรียบร้อย เนื้อกลับมา อ๋ออุ้ยเจ็บ ไม่ได้ช่วยอดช่วยเออเออเออไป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  เก่งมาก สุดยอดไปแยกย้าย <laughs> โอเคเครื่องนี้ก็ได้วะ เมื่อวันก่อนไว้เมื่อวันก่อนก่อนที่คือเราก็รู้แหละว่าเมาส์มันมีปัญหาอยู่แล้วเว้ยก็ ก็ก็ก็พยายามกดเมาส์ซ้ายนะครับกดเมาส์ซ้ายมันก็แบบกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ ไม่ได้โฟกัสเลยเลย <laughs> นะครับ มันคือการเสียเงินนิดเดียวแต่ว่าใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้นะฮะ บอกเลยว่า very good เฮ้ย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่เจริญแล้วครับ roller coaster roller coaster roller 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 อร่อยดีนะ ชอบกินนะครับไม่มีอะไรตมวตมวตมวไม่ตามว้ายมันมันมันตามจากเสียงมันจากจากเสียงของเธอชิบ <laughs> <laughs> ไม่ได้แดก <laughs> โลชิป โอ้ไม่ได้แดกโอ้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 โทษทีโอ้ไม่ได้วีดูสกุลสกุลไปดิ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 ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดิไปดิไปดิวู วู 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 เออเป็นเรื่องธรรมดา เนาะ ก็เดินแป๊บนึงเบรกก่อน ช่วยก่อนช่วยตัวเองกัน เออเพื่อนไปก่อนนะเพื่อนไปได้ไปนะ ไม่ใช่เพื่อนพาเพื่อนมานะเดี๋ยวหานะ บันเทิงเริงรมย์มากขึ้นนะฮะ เฮ้ยโอ้ no no โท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  กูดีนะที่กูวิ่ง <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ก็เกือบอยู่นะเมื่อกี้ก็เกือบอยู่นะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ไม่ได้แบบตั้งตัวด้วยซ้ำ เราจะเริ่มเป็นเลเวลนะฮะเลเวลจะเริ่ม up ไปเรื่อยๆนะครับอุ้ย เฮ้ยพังเครื่องทำไม ไปเลย มาซ่อม ก็ไปคลิกซ้าย skill ใช้คลิก คลิกข้างเมาส์สบายบ้างเอ้ยดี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  อย่างงั้นมันใช้แค่มันใช้แบบไม่กี่นิ้วไง ใช่มันใช้ไม่กี่นิ้ว ว้าว แวบ ไม่ได้แอม อุ้ยแม่งเลย roller coaster รีบซ่อมรีบไปรีบซ่อมรีบไปรีบซ่อมรีบไป โทษครับ โอ้โหซ่อม และดูจุดจุดที่แบบ focus focus man is focus man อ่านะ สวัสดีครับคุณพี่ พี่อย่าแวบ <laughs> โอ้ไม่ได้แอมเลยบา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 ยพี่จ๋าพี่พี่จ๋าโอ้อ้าว เอาตัวดีตอนไหนเนี่ย โอ้ โอ้ อ้าว อ้าว ตกใจ เกิดอะไรขึ้น คิดว่าโดนมาทีเดียวอ้าวโดนเหรออ๋อขอโทษที โอเคโอ้เจ็ดพันแล้วเหรอเนี่ย เยอะอยู่เนาะ ไป กระดึบไปโอ้อยู่ใกล้ๆซะด้วยแต่เราจะไม่ยุ่งเราจะปล่อยเราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งเราจะปล่อยปล่อยปล่อยเราจะไม่ยุ่งเราจะปล่อยเราจะไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งไม่ยุ่งปล่อยเราไม่ยุ่งปล่อย ผมลืมปิด notification เหรอโอ้ย โอ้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 ยโอ้ยอ้าวประตูไม่เปิดฮาสิ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนจุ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 เฮ้ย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 อย่าบล็อกดิ เออโอ้โหบล็อกจนเสียวสันหลังวาบเลยจ้าพี่น้อง ประตูนู้นนะ ประตูนู้นนะ ประตูนู้นนะประตูนู้นนะ ประตูนู้นนะประตูนู้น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 นะเอออย่าตีหนู อุ้ยเหลือเราเหรอเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้โปรโมชั่น <laughs> เรายังไม่ใช้โปรโมชั่นเลย กำแพงต้องใช้ตัวไหนทุบอะผมไม่รู้นะเนี่ย ว่ามันมีกำแพงบางๆอันจังๆ โอ้ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ พี่ ขอโอ้ โอ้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 ไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ไป <laughs> โอ้โหแม่งแม่งรอวิ่งเลยขอโทษนะครับ มาครับเริ่มต้นกันต่อนะครับ Backwater Swamp ว้าว โอ้ด่านนี้ ด่าน ทุ่ง น้ำแอ่งน้ำแล้วก็ป่าดิบ แบบดิบเลยนะครับ ดิบแบบว่าไม่สุกไม่กิน นะครับดิบก็ไม่กินนะครับ คุณไม่ควรเสิร์ฟ จานดิบแบบนี้เอ้ยตอน มันเทิงดีนะชอบดูอะไรเพลินๆไปได้นะฮะโอ้โอ้ ขอโทษครับไม่เอานะไปนู่นเลยไปนู่นเลยโอ้โห มาอะไรตรงนี้ล่ะ อันนั้นแน่ๆมันไม่รู้ โอ้ยมันรู้มันรู้มันรู้อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊มันละลือมันละลือมันละลือ ไม่ไหนวะอ่าวิ่งวิ่งวิ่งอ่าวิ่ง warm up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  ไง warm up warm up บอกว่าให้ warm up ไงอ่าอ่าวิ่งวิ่งวิ่งอะไรวิ่งแหละ วิ่งแหละ วิ่งแหละฮะ ไปดีกว่า เล่นไม้สนุกจังเลย อย่าหาทำอย่าหาทำแมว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 ชุบฟุบชิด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 ไหนครับชิดไหนครับพี่โอ้ชิดไหนครับพี่ โอเคดีวะโอเคดีวะดีวะไปซ้าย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 แล้วขวาหน้าตรงตรงยาวอ่ามีไม้บังอยู่ด้วยไม้ทำไมไม่ทุบปาโท อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรล่ะไม่เล่นโวยไม่เล่นโวยแบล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  อะไรวะ แบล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  อะไรวะอ่ะแบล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 อุ้ยชิบ แบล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 มาสี่มาสี่แบลแบลแบล วุบนั่นนั่นแบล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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แบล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 เล่นกับคนอื่นบ้างสิอย่าเล่นคนเดียว เล่นกันไปกับเราคนเดียวอ่ะ โอ้ คนอื่นเหงาแย่เลยอ่ะคนเขาอยากได้ความสุขกันน่ะอุ้ยชิปเป่งแล้วเรารู้สึกว่าพลาดว่ะเรารู้สึกว่าพลาดว่ะแล้วรู้สึกว่าพลาดว่ะโอเคล้มก็ได้ไม่เป็นไร โห หลอดเกือบเต็ม <laughs> อุ้ยหลอดเกือบเต็มอ่ะอุ้ยดีจังเลย เขาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีหูตรงนี้เหรอ มีเหรอมีเหรอ มีเหรออู้มีด้วยเว้ย อดแดกไป วุ่น หลอด ไปแล้ว ไบร โอ้โหลอยมาเลยลอยมาเลยนะ เฮ้ยไม่มีเหรอ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหเสียดายแย่เลยอ่ะขอโอกาสหน่อยได้ไหมขอแบบวางเชงอ่ะ เออไม่ต้องให้กันละ โอเคหนึ่งทีเนาะ ซึ่งไม่เป็นผลนะครับ คนโดนคือ แล้วกู ซ่อมไปก่อนนะครับซ่อมไปก่อนนะครับอย่ามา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 แป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> กูตาย <laughs> แม่งทำให้เขาผิดหวังว่ะเรารู้สึกแย่โอ้โหแล้วดูไปแล้วด้วย โอเค เฮ้ยทักษะเริ่มดีขึ้นว่ะ ผมรู้สึกว่าตัวเองทักษะเริ่มดีขึ้นในการกด วุ้งเอ๊ะ วงแตก มาตรงนี้ก็ก็ตกใจดีครับ เรามาทำนายกับเขากันดีกว่านะครับว่า เขาจะใส่โทเทมโนวันกันหรือไม่กดหนึ่งนะครับใส่มากดสองครับไม่ได้ใส่นะครับกดสามช่างแม่งไม่โหวตนะครับสามารถส่งมาได้นะครับในแชทนะครับ ลุงเจ็ดเท่าไหร่นะลุงเจ็ดสองเนี่ยนะ ลุงไปแล้วครับเศษสองครับ ไม่รู้ว่าอีกคนนึงไปไหนนะหายหน้าหายตาไปเลย มาแล้วมาแล้ว ตรงหน้าเลย ตรงหน้าเลย เอาเหรอ จะเอาใช่ป่ะ จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ป่ะ ออมออมด้วยออมด้วยกูก็ออมกลับสิมึง อ้าว อุ๊ปส์ เล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยอีกคนนึงไปไหนเนี่ยถามจริง หายหน้าหายตาไปเลย หายไปเลย คุณพี่อยู่ไหนคะ ฮัลโหลคุณพี่ นี่ไหนวะโอ้มาแล้วเจอแล้วเจอตัวเจอตัวแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเราต้องหาโอกาสรีบซ่อม โอ้ ไหนวะโอ้โห โอเคติ้งติ้งตองตาตาติ้งติ้งตอง เรายังไงก็ได้ได้หมดอะ เรื่อยๆอะ ฮะเรื่อยๆ เนี่ยกว่าจะเจอเนี่ยโอ้โหคอเด็ด หายหน้าหายตาไปเลยนะแก นี่ไงเห็นชัดเลย รอยเงายิ่งนี้ เด่นเชียววับ ตามมาตามมา ตามมาคอมเม ตามมา ตามมาบอกให้ตามมา ตามมาบอกตามมาไง ตามมา yes fucking <laughs> oh no ไม่น่าตามเลยไม่น่ามันตามมาเลย อับรอส อับรอส มันอิมบีแล้วแล้วมันก็ตามมาแล้ว พี่ช้าๆหน่อยเก้าสิบโล คุณพี่ตามมาแบบว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมากโอ้โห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  โอ้โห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 สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆเฮ้ยมันมายกว่ะ อะไรไม่เอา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  ขอร้องไม่เอาโอ้โหมันเอาด้วย เราเสร็จเท่าไหร่นะสองโอ้สองแล้วสามนี่หว่าโอ้ไปเลยดีกว่า <laughs> เรียบร้อยไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้าถ้าเธอเห็นท่อเธอจะรู้ว่ามันดีมากนะครับ แต่ถ้าเธอไม่เห็นท่อก็ก็เศร้านะ <laughs> นะ โอเคมา